เวทีสังเวียนมวยปล้ำ WWE คืนนี้ร้อนระอุจนแทบลุกเป็นไฟเสียงเชียร์จากแฟนๆที่อัดแน่นเต็มสนามแทบจะทำให้พื้นสั่นสะเทือน เพราะนี่คือค่ำคืนที่ทุกคนรอคอย ศึกที่ถูกพูดถึงทั่วโลก Seth Rollins ปะทะ Cody Rhodes การเจอกันของสองซูเปอร์สตาร์ที่มีทั้งประวัติ ความแค้นและเกียรติยศเป็นเดิมพันทุกสายตาทั้งในสนามและทางหน้าจอจับจ้องอยู่ที่สองชายผู้ยืนอยู่ในแสงไฟกลางเวที พร้อมปลดปล่อยพลังทั้งหมดที่มีเพื่อพิสูจน์ว่าใครคือสุดยอดแห่งยุค เสียงเพลงเปิดตัวของ Seth Rollins ดังขึ้นเสียงโห่และเสียงเชียร์ผสมกันอย่างโอลหม่าน เขาเดินออกมาด้วยท่าทีมั่นใจเต็มเปี่ยม สวมเสื้อคลุมสุดหรูสีทองที่สะท้อนแสงไฟในสนามอย่างสง่างาม ใบหน้ายิ้มเยาะตามสไตล์ The Visionary ของ WWE มือข้างหนึ่งยกขึ้นเหนือศีรษะราวกับจะประกาศว่า นี่คือเวทีของฉัน ขณะที่เสียงเพลง Burn It Down ดังขึ้นกึกก้องทั่วสนามแฟนๆต่างพร้อมใจกันร้องตามเสียงของผู้ชมดังลั่นจนแทบกลบเสียงประกาศบนไมค์ แต่ทันใดนั้นเพลงเปิดตัวของ Cody Rhodes ดังขึ้นเสียงกรีดร้องแห่งความตื่นเต้นดังสนั่นทั่วอารีนาคิงดอมดังก้องพร้อมกับแสงไฟสีแดงและทองพุ่งขึ้นฟ้าคอดี้เดินออกมาด้วยท่วงท่าของคนที่ผ่านไฟมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ใบหน้าเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความภาคภูมิใจในตำนานของครอบครัวโรเดส เขาแตะหน้าอกตัวเองก่อนชี้ไปที่ท้องฟ้า สัญลักษณ์ที่แฟนๆทั่วโลกรู้ดีว่าเขาทำเพื่อตระกูลของดัสตี้โรเดสผู้เป็นตำนานแห่งวงการ เมื่อเสียงระฆังเริ่มดังทั้งคู่เดินเข้าหากันช้าๆ ความตึงเครียดหนาแน่นจนแทบจับต้องได้เซตยิ้มเยาะขณะที่คอดี้ยืนนิ่งด้วยสายตาที่นิ่งลึกความเงียบเพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่เสียงระฆังเริ่มต้นแมตช์จะดังเป็นเหมือนเสียงระเบิด แฟนๆทั้งสนามลุกขึ้นยืนพร้อมกันเสียงตะโกน Let's go Cody ปะทะ Burn It Down สะท้อนก้องไปทั่วสนาม Seth Rollins เริ่มด้วยความเร็วสูงเขาใช้เทคนิคและจังหวะในการโจมตีที่แม่นยำ เตะใส่ลำตัวคอดี้อย่างแรงและพยายามกดด้วยการล็อกแขนคอดี้ใช้พละกำลังและสติของเขาในการพลิกกลับ สวนกลับด้วยการฟาดคอและโยนโรลินออกจากมุมเวทีการต่อสู้ดำเนินไปอย่างเข้มข้น การเคลื่อนไหวแต่ละครั้งเต็มไปด้วยพลังและความหมาย เพราะนี่ไม่ใช่แค่การชิงชัยในเวที แต่เป็นการพิสูจน์ตัวตนในเส้นทางอาชีพของทั้งสองคน เสียงแฟนๆดังขึ้นเมื่อ Cody Rhodes ใช้ท่า Cody Cutter ใส่กลางเวทีโรลินล้มลงแต่ยังคงมีแรงพอที่จะลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาตะโกนออกมา "Is that all you got?" พร้อมรอยยิ้มเย้ยหยันคอดี้มองกลับด้วยแววตาเด็ดเดี่ยวแล้วเดินเข้าหาเพื่อเริ่มโจมตีอีกครั้งเซตฉวยโอกาสนั้นใช้ superkick ใส่เต็มหน้าคอดี้ตามด้วย Falcon Arrow ที่สมบูรณ์แบบแฟนๆส่งเสียงร้อง "This is awesome" ก้องสนาม การต่อสู้ดำเนินไปเกือบ 20 นาทีโดยไม่มีใครยอมใคร Seth Rollins ใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อนมากขึ้นเขาพยายามบิดแขนคอดี้และใช้เทคนิคที่เน้นจุดอ่อนจากอาการบาดเจ็บก่อนหน้าคอดี้เริ่มอ่อนแรงแต่ยังไม่ยอมแพ้เขาใช้พลังจากเสียงเชียร์ของผู้ชม ลุกขึ้นมาอีกครั้งและฟาดโรลินด้วย Cross Rhodes หนึ่งครั้งแต่โรลินยังไม่ยอมให้จับกดนับ 3เขายกไหล่ขึ้นทันทีที่กรรมการนับถึง 2 เสียงในสนามดังระเบิดเมื่อคอดี้จ้องมองคู่ต่อสู้ของเขาด้วยแววตาที่ผสมระหว่างความเหนื่อยและความโกรธ โรลินลุกขึ้นและเริ่มหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เขาพูดกับคอดี้ว่า "You never be me" ก่อนจะพุ่งเข้าใส่แต่คอดี้หลบแล้วสวนด้วยการตีศอกอย่างแรงทั้งสองข้าง ก่อนจะจับใส่ Cross Rhodes อีกครั้งคราวนี้โรลินนอนแน่นิ่งคอดี้ปิดฉากด้วยการกด 3 ครั้งจนกรรมการนับ 1 2 3 เสียงระฆังดังขึ้นพร้อมกับแฟนๆที่ลุกขึ้นยืนส่งเสียงเชียร์สนั่นสนาม หลังจบแมตช์คอดี้โรเดสนั่งคุกเข่ากลางเวทีด้วยสีหน้าที่ทั้งดีใจและเหนื่อยอ่อน น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจไหลออกมาเมื่อเขามองไปที่ท้องฟ้า เหมือนจะพูดกับพ่อของเขาในอีกโลกหนึ่ง ขณะที่ Seth Rollins กลิ้งตัวออกจากเวทีด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง เขามองกลับไปยังคอดี้ด้วยสายตาที่ทั้งเจ็บปวดและยอมรับความจริงในเวลาเดียวกัน เสียงเพลง Kingdom ดังขึ้นอีกครั้งคอดี้โรเดสยืนขึ้นและโบกมือให้แฟนๆทั่วสนามบรรยากาศเต็มไปด้วยพลังแห่งแรงบันดาลใจและความเคารพ แม้ Seth Rollins จะเป็นคนพ่ายแพ้แต่ไม่มีใครมองว่าเขาอ่อนแอทั้งสองต่างสร้างการต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบ ทั้งเทคนิคพละกำลังและอารมณ์เป็นแมตช์ที่แฟน WWE จะไม่มีวันลืม เวลาผ่านไปไม่กี่นาทีหลังเวทีกล้องยังจับภาพ คอดี้โรเดสที่ถูกสัมภาษณ์เขากล่าวว่า นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของผมแต่มันคือสิ่งที่ผมทำเพื่อครอบครัว เพื่อแฟนๆที่เชื่อมั่นในตัวผมและเพื่อศักดิ์ศรีของชื่อโรเดส น้ำเสียงจริงใจของเขาทำให้แฟนๆซาบซึ้งขณะที่โรลินเดินผ่านหลังฉากและพูดเบาๆว่า next time Cody next time การปะทะกันของทั้งสองไม่ได้จบเพียงในค่ำคืนนั้น มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ใน WWE ที่ทั้งคู่จะกลับมาพบกันอีกในแมตช์ใหญ่กว่านี้ ทุกการเคลื่อนไหวในค่ำคืนนี้ได้สร้างตำนานใหม่ขึ้นบนสังเวียน ทั้งความกล้าหาญความเจ็บปวดและความภาคภูมิใจถูกหลอมรวมไว้ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่สิบนาที แต่ตราตรึงในใจของแฟนทั่วโลกตลอดไป ทุกเสียงเชียร์ในค่ำคืนนั้นยังคงก้องในความทรงจำของแฟน WWE เพราะนี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ธรรมดา แต่คือการปะทะระหว่างอุดมการณ์สองขั้ว คนหนึ่งต่อสู้เพื่อพิสูจน์ว่าเขาเป็น visionary ที่แท้จริง ส่วนอีกคนต่อสู้เพื่อเกียรติของตระกูลที่เป็นตำนานในวงการนี้ Cody Rhodes กับ Seth Rollins ต่างแสดงให้เห็นว่าพวกเขาคือศิลปินแห่งการต่อสู้ ไม่ใช่แค่คนที่ชนะหรือแพ้แต่คือผู้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ WWE อย่างแท้จริง เมื่อไฟในอารีนาดับลงเสียงแฟนๆยังคงพูดถึงแมตช์นี้อย่างไม่รู้จบ โลกออนไลน์ระเบิดด้วยคลิปและภาพไฮไลท์ Cody vs Seth กลายเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งบนโซเชียลมีเดียทั่วโลก ESPN และสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเป็นหนึ่งในแมตช์ที่ทรงพลังที่สุดของปี การวางแผน การแสดงและอารมณ์ของทั้งคู่ถูกยกย่องจากนักวิจารณ์ว่า แทบสมบูรณ์แบบ หลายคนบอกว่ามันคือการต่อสู้ที่ไม่ต้องมีคำบรรยาย เพราะทุกการเคลื่อนไหวคือบทกวีแห่งแรงกายและใจ แม้แต่ผู้ที่ไม่ใช่แฟนมวยปล้ำยังรู้สึกถึงพลังแห่งความมุ่งมั่นในแววตาของทั้งคู่ นี่คือเสน่ห์ของ WWE ที่แท้จริง การสร้างตำนานด้วยเลือดเหงื่อและน้ำตา ค่ำคืนนั้น Seth Rollins แพ้ในสังเวียนแต่ชนะใจผู้ชม Cody Rhodes ชนะในศึกแต่ยังมีเส้นทางอีกยาวไกลที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ทั้งคู่ต่างรู้ดีว่าการเจอกันครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย เพราะในโลกของ WWE ไม่มีคำว่าจบมีเพียงคำว่า เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และเมื่อแสงสปอตไลท์ดับลงเหลือเพียงเสียงตะโกนของแฟนๆว่า "This is wrestling" ประโยคสั้นๆที่สรุปทุกอย่างเกี่ยวกับค่ำคืนนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ